สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาพิจารณาการโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มนะคะ ที่ดาวพระอาทิตย์โคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีตุล การมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นนิจค่ะ ซึ่งตำแหน่งนี้ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความเสื่อมและอาจจะส่งผลเสียต่อเจ้าชะตาได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เมื่อดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นนิจก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีแค่ผลเสียที่จะมีผลกระทบต่อดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศี ความหมายของดาวพระอาทิตย์ยังคงอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าการกระทำการแสดงออก หรือความคิดความเห็นของเจ้าลัคนาจะมีเกณฑ์แตกต่างไปจากเจตนาที่ตั้งใจนั่นเอง ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรยกย้ายราศีและเป็น คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะ ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีตุล สถิตอยู่ที่เรือนพันธุของดวงชะตา แต่การมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้นะคะ ได้ตำแหน่งที่ต่ำต้อยค่ะ นั่นก็คือเป็นตำแหน่งนิจนั่นเอง ในตำแหน่งนิจนะคะ เป็นตำแหน่งที่มีความเสื่อมค่ะ หมายถึงอ่อนแรงอ่อนกำลังไม่นิ่งไม่สม่ำเสมอไม่ต่อเนื่อง การที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุและได้ตำแหน่งเป็นนิจนี้นะคะ มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว มีรายจ่ายเกี่ยวกับหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดิน หรือมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจกิจการงานของคุณมากขึ้นก็เป็นไปได้ เพราะคำว่าพันธุนั้นมันมีความหมายที่หลากหลายด้านค่ะ หมายถึงบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์ของคุณ หมายถึงธุรกิจกิจการ หมายถึงคนในครอบครัวเครือญาติ หมายถึงคุณพ่อคุณแม่ และพันธุก็ยังหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะคะ ในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุและได้ตำแหน่งเป็นนิจนี้ สมัยก็มองว่าชาวลัคนาราศีกรกฎ คุณต้องพยายามใจเย็นๆค่ะจะพูดจะจาอะไรกับคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้อง อยากจะให้พูดในทิศทางของความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ อย่าพูดเอาแต่อารมณ์ของตัวเองมากจนเกินไป การแสดงความคิดความเห็นต่างๆต้องเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะและในจังหวะนี้ไม่ควรที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ใคร หากชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์ผิดใจกับเครือญาติหรือญาติพี่น้อง หรือเกิดความคลุมเครือ ไม่แน่นอนไม่มั่นใจอะไร อย่าเพิ่งไปใส่ร้ายป้ายสี อย่าเพิ่งไปกล่าวหานะคะ ไม่เช่นนั้นปัญหามันจะลุกลามใหญ่โต ยิ่งถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ของครอบครัวเครือญาติการแบ่งทรัพย์แบ่งสมบัติด้วยแล้ว ยิ่งต้องใจเย็นๆให้มากค่ะไม่เช่นนั้นนะคะจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะมีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์บางคนรีโนเวทบ้านบางคนได้ซื้อหลักทรัพย์ชิ้นใหม่มาครอบครองนะเพราะอย่างไรก็ตามดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุมันเป็นจังหวะที่ดวงมีความเฉิดฉายมีแสงสว่างในดวงชะตาอย่างมากอาจจะได้มาซึ่งหลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ชิ้นโตก็เป็นไปได้นะคะบางคนได้บ้านได้รถอย่างที่สมัยได้บอกไปบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือบางคนนะคะอาจจะเป็นจังหวะที่ตัวของคุณนั้น อยากจะมีการคุยอยากจะมีการเจรจากับคนในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์หรือมรดกก็ได้อาจจะยังไม่ได้รับมาแต่มีการวางแผนว่าจะได้นะคะหรือว่ามีการพูดถึงสิ่งที่มันจะได้มาในอนาคตนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎลองสังเกตตัวเองนะคุณจะแสดงความคิดความเห็นได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรแม้ว่าในใจของคุณอยากจะให้มีการแบ่งสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องมรดกวันนี้เลยพรุ่งนี้เลยอย่างด่วนอย่างเร็วที่สุดเลยแต่คุณไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้แบบนั้นมันเป็นจังหวะที่ก้ำกึ่งในเรื่องของเอ่อการแสดงออกแล้วก็เรื่องของความคิดนะคะมันเหมือนมันเหมือนมีความอ้ำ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 อึ้งอึ้งอยู่ในนั้นนะคะพูดได้ไม่เต็มปากเนี่ยค่ะจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์เป็นนิจคือมีความเสื่อมตัวของคุณจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมากเท่าที่ควรหรือไม่กล้าจะแสดงออกในเรื่องของความคิดความเห็นมากเท่าที่ควรแต่อย่างไรก็ตามดาวพระอาทิตย์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศและความเป็นผู้นำเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุนะคะมันย่อมมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอย่างที่สมัยได้บอกไปแล้วว่ามีเกณฑ์ได้บ้านมีเกณฑ์ได้รถมีเกณฑ์ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากคนในครอบครัวโดยเฉพาะคนเพศหญิงนะคะเพราะมาสถิตอยู่ที่ราศีตุลเป็นภพเรือนของดาวพระศุกร์มีเกณฑ์ได้รับการอุปถัมภ์จากคนเพศหญิงเขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์ก็ได้หรือบางคนชาวกรกฎได้โยกย้ายสถานที่ทำงานจากที่อยู่ไกลบ้านไกลถิ่นก็ได้ย้ายกลับมาทำงานอยู่ใกล้บ้านใกล้ที่อยู่อาศัยใกล้เครือญาติใกล้ครอบครัวของคุณมากยิ่งขึ้นไม่เช่นนั้นนะคะก็จะเป็นจังหวะที่ญาติพี่น้องเนี่ยเป็นธุระจัดการเกี่ยวกับเรื่องของงานให้กับคุณ ญาติพี่น้องแนะนำให้คุณได้ไปรู้จักกับ connection ใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันในเรื่องดีๆเนี่ยมันมีอยู่หลายมุมกันเลยทีเดียวเพราะดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวศุภเคราะห์เป็นดาวกระดุมพระโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุความสำเร็จความโชคดีมันจะมีเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยที่ดวงดาวมีความเสื่อมคุณเองก็ไม่ควรประมาทอย่าทำอะไรตามใจตัวเองมากจนเกินไปสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องพึงระมัดระวังคือเรื่องของการลงทุนค่ะเพราะดาวกระดุมพระดาวการเงินโคจรเป็นนิจอย่าไปลงทุนในสิ่งที่คุณไม่ถนัดไม่มีความรู้นะคะหรือเป็นสิ่งที่คุณไม่เชี่ยวชาญมากพอคุณไปลงทุนตามคำบอกเล่าของคนอื่นตามคำชักชวนของคนอื่นหรือตามผลประโยชน์ที่คนอื่นได้อ้างอิงกล่าวถึงอันนี้อันตรายมากมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกโกงได้นะคะและในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ดาวกระดุมพระเป็นนิจเนี่ยมันเป็นจังหวะที่มิจฉาชีพจะเข้ามาหรืออาจจะมีบางคนเจอช่องโหว่อะไรบางอย่างที่เขาจะเข้ามาแทรกซึมเอาผลประโยชน์ทางการเงินของคุณกลับออกไปดาวกระดุมพระเป็นนิจคือดาวการเงินมีความเสื่อมจะมีบางคนเห็นช่องโหว่เห็นรูรั่วที่คุณไม่รอบคอบที่คุณไม่ระมัดระวังแล้วทำให้เขาเนี่ยใช้ช่องโหว่ตรงนี้มาหลอกลวงคุณได้มาเอารัดเอาเปรียบคุณได้ตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินนะแต่เป็นเรื่องของเวลาเป็นเรื่องของแรงด้วยนะคะแล้วก็ไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินไม่เหมาะที่จะไปเซ็นสัญญาค้ำประกันอะไรให้ใครสิ่งที่ชาวกรกฎจะต้องพึงระมัดระวังลำดับต่อมาคือเรื่องของคำพูดนะคะบางทีคำพูดของคุณอาจจะไปเสียดสีสร้างศัตรูให้กับใครบางคนก็ได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือบางทีทะเลาะขัดแย้งกับคนในครอบครัวเพราะว่ามันมีเรื่องของอารมณ์แปรปรวนเข้ามานะคะต้องพยายามพูดอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนแบบนี้จะส่งผลดีกว่าอย่าออกตัวแรงอย่าก้าวร้าวจนเกินไปและในช่วงจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์เป็นนิจให้ระมัดระวังสุขภาพตาสุขภาพตาทุกรูปแบบเลยนะบางคนซื้อแว่นใหม่ซื้อคอนแทคเลนส์ใหม่นะคะหรือปวดตาอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นานอยู่หน้าจอโทรศัพท์นานตาเมื่อยตาล้าก็ได้ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับระบบความดันระบบเลือดระบบประสาทนั่นเองนะคะก็ต้องพยายามดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎชาวกรกฎท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระอาทิตย์เข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาพิจารณาการโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มนะคะ ที่ดาวพระอาทิตย์โคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีตุล การมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นนิจค่ะ ซึ่งตำแหน่งนี้ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความเสื่อมและอาจจะส่งผลเสียต่อเจ้าชะตาได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เมื่อดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นนิจก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีแค่ผลเสียที่จะมีผลกระทบต่อดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศี ความหมายของดาวพระอาทิตย์ยังคงอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าการกระทำการแสดงออก หรือความคิดความเห็นของเจ้าลัคนาจะมีเกณฑ์แตกต่างไปจากเจตนาที่ตั้งใจนั่นเอง ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรยกย้ายราศีและเป็น คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีตุล สถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะของดวงชะตา แต่การมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้นะคะ ได้ตำแหน่งเป็นนิจค่ะ ซึ่งคำว่านิจนอหนูสระอิจอจานเนี่ยหมายถึงความเสื่อม หมายถึงการอ่อนแรงอ่อนกำลังต่ำต้อยด้อยค่า ไม่สม่ำเสมอ ไม่ต่อเนื่อง ดังนั้นในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวโคจรเป็นนิจแบบนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์รู้สึกได้ถึงความไม่เป็นตัวของตัวเองหลายสิ่งหลายอย่างมันเหมือนถูกบีบถูกกดถูกบังคับเอาไว้ ยกตัวอย่างง่ายๆ คุณอยากจะพูดอะไร แต่มันก็เหมือนว่าคุณพูดไม่ได้ มันไม่ควรที่จะพูดออกมา ไม่ควรที่จะเปล่งวาจาเหล่านี้ออกมา อาจจะทำให้เสียเพื่อน อาจจะทำให้ก่อเกิดศัตรู หรืออาจจะสร้างความเสียหายอื่นๆตามมา เนี่ยมันเป็นลักษณะนี้ รวมไปถึงการแสดงออกของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณอยากจะแสดงออกว่าคุณชื่นชอบใคร รักใคร อยากจะช่วยเหลือใครมากเป็นพิเศษก็แสดงออกมากไม่ได้อาจจะถูกคนอื่นมองว่าลำเอียงหรือว่าไม่มีความยุติธรรม และมันก็เป็นไปในเชิงนั้นนะคะที่อาจจะมีคนไม่พอใจในการกระทำของคุณด้วยหรือแม้แต่คุณไม่ชอบใครคุณก็อาจจะแสดงออกมากไม่ได้เช่นเดียวกันนี่คือในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่กำลังโคจรได้ตำแหน่งนิจซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความเสื่อมแบบนี้นะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อดาวประจำตัวเป็นนิจมีความเสื่อมอ่อนแรงอ่อนกำลังแล้วจะมีแต่ผลเสียไม่มีผลดีเลยก็ไม่ใช่ดาวพระอาทิตย์ยังสามารถให้ผลในแบบเดิมของดาวได้เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีคือเรือนสหัชชะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะส่งผลดีในแง่มุมของการเดินทางจะส่งผลดีในแง่มุมของการพูดการเจรจาการสื่อสารตัวคุณจะมีความคล่องตัวในการเจรจามากขึ้นหรือการเจรจาการสื่อสารของชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นไปในทิศทางที่ดีราบรื่นและลงตัวมากยิ่งขึ้นอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาเก่าๆปัญหาติดขัดมันจะแก้ได้ด้วยการเจรจาด้วยการตกลงนะคะด้วยการต่อรองด้วยการพูดด้วยการทำความเข้าใจตรงนี้แหละค่ะนี่คือเหตุผลที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนสหัชชะและส่งผลดีต่อการเจรจาต่อรองของคุณนั่นเองแม้ว่าดาวพระอาทิตย์จะเป็นนิจนะบางอย่างคุณก็ต้องรู้จักเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมแล้วก็เลือกแสดงออกในแง่มุมที่ดีมากกว่าแสดงออกตามใจตามอารมณ์ของคุณนะคะนี่คือความเป็นนิจคือมีความเสื่อมเข้ามามันจะแสดงออกได้ไม่เต็มที่หรอกแต่ว่าการพูดการเจรจาหรือการสื่อสารก็ยังสำเร็จได้นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์การที่ดาวพระอาทิตย์โคจรเป็นนิจสมัยมองว่ามีข้อดีหลายด้านประการแรกเลยดาวเป็นนิจนั่นก็หมายถึงจะลดความร้อนแรงในตัวของคุณให้น้อยลงค่ะเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งความร้อนเป็นดาวแห่งพลังงานเป็นดาวแห่งไฟอารมณ์ของคุณมันจะรุนแรงความอยากได้อยากมีก็จะมากขึ้นความต้องการจะสูงขึ้นการคิดการอยากทำการอยากตัดสินใจมันจะเป็นไปอย่างเร็วขึ้นแต่พอดาวพระอาทิตย์โคจรเป็นนิจทุกอย่างจะช้าลงทุกอย่างมันจะถูกบั่นทอนสิ่งที่คุณอยากได้อยากมีอยากเป็นคุณก็ยังอยากได้อยากมีอยากเป็นนะแต่มันอาจจะไม่ได้แบบเต็มที่ขนาดนั้นมันอาจจะลดน้อยถอยลงมาคุณอยากจะได้ภายในปีนี้คุณอยากจะเป็นภายในปีนี้ความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก็อาจจะชะลออ้าวปีหน้าก็ได้ช่วงต้นปีก็ได้ช่วงสงกรานต์ก็ได้ถ้าไม่ได้ในช่วงปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกมันจะเบาลงการคิดการตัดสินใจที่เร่งรีบและรีบร้อนก็จะถูกชะลอลงคุณจะมีการคิดมีการไตร่ตรองมีการทบทวนมากยิ่งขึ้นนี่ถือว่าเป็นความโชคดีที่ดาวประจำตัวของคุณดาวแห่งไฟได้ตำแหน่งเป็นนิจนะคะมันจะลดความร้อนแรงลงได้มากลดอารมณ์ที่ร้อนๆลดความรีบความเร็วได้มากเลยทีเดียวนะคะและข่าวดีของชาวสิงห์คือจะเป็นช่วงที่คุณนั้นได้งานใหญ่ เพราะการที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาเฉิดฉายอยู่ที่เรือนสหัชชะ การติดต่อประสานงานสำเร็จ หลายๆคนให้ความไว้ใจให้ความเชื่อถือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับงานใหญ่ มีเกณฑ์ที่คุณจะมีชื่อเสียงมีเครดิตในแวดวงในสายงานของคุณ ผู้คนให้การยอมรับมากขึ้นนะคะ แล้วดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ด้วย หลายๆคนได้บ้านใหม่รถใหม่ หรือได้ตำแหน่งใหม่ บางคนจะทำการซื้อบ้านซื้อรถนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการเจรจาพูดคุยวางมัดจำทำสัญญา กู้จากสินเชื่อหรือธนาคารบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีความคืบหน้าเกิดขึ้นในแง่มุมของเอกสารสัญญา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อหลักทรัพย์ชิ้นใหม่หรือคุณจะลงทุนอะไรใหม่ๆ คุณต้องทำด้วยความละเอียดและรอบคอบ อย่าเร่งรีบจนเกินไปอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องพึงระมัดระวังคือให้ระมัดระวังคนรอบตัวรอบกาย จะเข้ามาเอารัดเอาเปรียบ หรือเห็นข้อบกพร่อง เห็นจุดโหว่ของคุณและทำให้เขาใช้จุดโหว่หรือข้อบกพร่องของคุณตรงนี้ในการกลั่นแกล้งรังแกคุณนะคะ คนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเนี่ยแหละยังไว้ใจไม่ได้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับความเสื่อมถอย หรือมีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคนที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ ช่วงที่ดาวประจำตัวเป็นนิดแน่นอนเราอ่อนแอนะคะ อ่อนแอในที่นี้ไม่ได้หมายถึงร่างกายอ่อนแอเพียงอย่างเดียวนะ มันอ่อนแอทางด้านจิตใจหรือว่ามีความผิดพลาดมีรอยรั่วในบางจุดของเรา แล้วคนอื่นเขามองเห็นอาจจะเอาจุดเนี้ยมารังแกเราหรือมาเอาเปรียบเราอย่างที่สมัยได้บอกไป อาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ การเงินการทอง อาจจะเป็นเรื่องของเวลา การเอารัดเอาเปรียบคุณในด้านต่างๆ อย่างเช่นเรื่องค่าแรงนะคะ เรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องพึงระมัดระวังลำดับต่อมา ในช่วงที่ดาวประจำตัวเป็นนิดคือเรื่องสุขภาพ มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะป่วยไข้ไม่สบายนะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่ช่วงนี้คนใกล้ชิดคนใกล้ตัว ป่วยไข้ไม่สบาย หรือมีสภาวะทางจิตใจ มีสภาวะทางอารมณ์ที่มันไม่นิ่ง มีความแปรปรวน นะ คุณอาจจะมีความเครียดสะสมมานานหรือบางทีเนี่ยเพิ่งจะมีความเครียดในช่วงนี้ แต่มันก็ทำให้คุณนั้นรับมือไม่ไหว หลายๆเรื่องถาโถมเข้ามา หรือถ้าไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวคุณอาจจะเป็นคนในครอบครัว คนใกล้ตัวคุณ คนรักคู่รักบุตรหลานบริวารก็ได้ รวมไปถึงสุขภาพด้วยนะคะ ที่อาจจะมีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายอ่อนแรงอ่อนกำลัง และสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังต่อมาคือเรื่องของอุบัติเหตุการเดินทางนะคะ ให้ระมัดระวังข้าวของเครื่องใช้ที่คุณรักและหวงแหนเสื่อมเสียชำรุดผุพัง มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ เอาละค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีเวลาก็อยากจะแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญทำทานโดยเฉพาะการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างการเติมน้ำมันตะเกียงถวายเทียนถวายหลอดไฟลักษณะนี้เป็นต้นจะช่วยเสริมความเข้มแข็งให้กับดาวพระอาทิตย์เสริมพลังให้กับดาวพระอาทิตย์ได้เป็นอย่างดีค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระอาทิตย์เข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาพิจารณาการโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มนะคะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีตุล การมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นนิจค่ะซึ่งตำแหน่งนี้ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความเสื่อมและอาจจะส่งผลเสียต่อเจ้าชะตาได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเมื่อดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นนิจก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีแค่ผลเสียที่จะมีผลกระทบต่อดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีความหมายของดาวพระอาทิตย์ยังคงอยู่ค่ะเพียงแต่ว่าการกระทำการแสดงออกหรือความคิดความเห็นของเจ้าลัคนาจะมีเกณฑ์แตกต่างไปจากเจตนาที่ตั้งใจนั่นเองในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรยกย้ายราศีและเป็น คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีตุล นั่นก็คือมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตานะคะและการมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ก็ได้ตำแหน่งที่เรียกว่านิจนั่นเองค่ะตำแหน่งนิจนอหนูสระอิจอจานนะคะเป็นตำแหน่งที่มีความเสื่อมค่ะนิจหมายถึงต่ำต้อยด้อยค่าอ่อนแรงอ่อนกำลังไม่สม่ำเสมอไม่ต่อเนื่องเมื่อดาวพระอาทิตย์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระเรือนการเงิน แล้วได้ตำแหน่งเป็นนิจแบบนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกันอาจจะมีความติดติดขัดขัดเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองก็ได้ เพราะดาวพระอาทิตย์เองก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ เป็นดาวที่ให้ผลในเชิงลบนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ โดยลักษณะของดวงดาว ดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวศุภเคราะห์ไม่ใช่ดาวบาปเคราะห์ แล้วการมาของดาวพระอาทิตย์เมื่อโคจรไปสถิตอยู่ที่ภพใดเรือนใด ย่อมนำพาความเฉิดฉาย ย่อมนำพาเรื่องราวดีๆไปสู่ภพนั้นเรือนนั้น ดังนั้นชาวลัคนาราศีกันคะ สมัยจึงมองว่าในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีตุล มาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาในครั้งนี้ คุณยังมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาค่ะ บางคนได้รับเงินก้อนนะ แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่ก้อนโตอะไร เพราะว่าตำแหน่งของดาวนั้นเป็นนิจ แต่มันก็ทำให้คุณใจชื้นใจฟูขึ้นมาได้เงินที่คุณรอคอยมานาน เงินจากการเคลมประกัน เงินตกเบิก เงินปันผลนะคะ หรือค่าคอมมิชชั่น รายรับรายได้ผลประโยชน์ต่างๆ มันจะได้รับมาในช่วงนี้ ดาวพระอาทิตย์นะคะ ในจังหวะเนี้ยโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระ จะมาช่วย support เรือนกระดุมพระค่ะและดาวพระอาทิตย์จะมีบางช่วงบางตอนที่เจอกันกับดาวพระศุกร์ เจอกันกับดาวพระพุธ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรและดาวคู่สมพล ส่งกำลังให้ดาวแต่ละดวงได้มีมากยิ่งขึ้น support ทางการเงินการทองให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ทุกอย่างคุณก็ไม่ควรจะประมาทจนเกินไปนะคะ เพราะอย่างที่สมัยได้บอกไปว่า ดาวพระอาทิตย์นั้นก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย แล้วก็โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระได้ตำแหน่งเป็นนิจด้วย มันมีเหตุจำเป็นบางอย่างที่คุณจะต้องใช้เงินค่ะ อาจจะมีเหตุการณ์หรือเรื่องราวบางเรื่องราวเข้ามาทำให้คุณต้องเสียเงินหรือใช้เงินไปโดยที่คุณไม่ได้อยากจะจ่ายเลยใช้เงินไปแบบกระทันหัน ใช้เงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ใช้เงินไปกับเรื่องที่คุณไม่ได้อยากจะใช้ ไม่ได้อยากจะเสียนะคะ ใช้เงินไปกับการแก้ไขปัญหาการซ่อมแซม ใช้เงินไปกับคดีความลักษณะนี้เป็นต้น เพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาววินาศ มันอาจจะมีเรื่องที่เกิดปากเสียง เกิดเป็นคดีความ เกิดเรื่องที่มัน ทำให้คุณยุ่งยากลำบากใจขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะ แต่ข่าวดีเลยของชาวลัคนาราศีกันในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระและได้ตำแหน่งเป็นนิจนี้ นั่นก็คือ ตำแหน่งนิจจะช่วยลดความร้อนของดาวพระอาทิตย์ลงได้ค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งพลังงาน ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟ เป็นดาวแห่งไฟ เป็นดาวแห่งความร้อน เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระตัวคุณอยากได้เงิน ตัวคุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมา แต่พอดาวพระอาทิตย์แต่พอดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นนิจเนี่ย ความรู้สึกของชาวลัคนาราศีกันจะซอฟลงจะอ่อนลงคือ โอเคแน่นอนเรายังอยากได้เงินเหมือนเดิม แต่เราไม่ต้องไปตะบี้ตะบันทำขนาดนั้น จนเสียสุขภาพทำงานหักโหมหนัก จนไม่ดูแลสุขภาพตัวเอง หรือไม่มีเวลาส่วนตัวของตัวเองเลยแบบนั้นก็ไม่ควร ในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์เป็นนิจเนี่ยคุณจะวางตัว วางเนื้อได้เหมาะสมมากยิ่งขึ้น การปฏิบัติตัวการพูดการเจรจาหรือแม้แต่การ balance ในเรื่องของการทำงานคุณจะจัดสรรปันส่วนได้ดีมากยิ่งขึ้นจะไม่ได้ทำอะไรแบบใจร้อนจนเกินไปแน่นอนค่ะคนเราทุกคนทำงานอยากได้เงินกันทุกคน แต่มันไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ทำทำทำเพื่อที่จะเอาเงินเงินเงินทำโอทีทำงานล่วงเวลา ทำให้มากเอางานกลับมาทำที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะได้มีเงินเข้ามาเยอะๆอันนั้นคือตะบี้ตะบันทำจนเกินไปแต่ในช่วงเนี้ยคุณก็จะทำแบบพอดีพอประมาณและคุณจะใช้ความรอบคอบคุณจะทำแบบมีสติมากยิ่งขึ้นนี่แหละค่ะของคือความโชคดีที่ดาวพระอาทิตย์เป็นนิจคือตำแหน่งนิจเนี่ยจะมาช่วยลดความร้อนแรงมาช่วยลดความเร่งรีบมาช่วยลดเอาความเอาแต่ใจของชาวลัคนาราศีกันย์ให้ลดน้อยถอยลง นะคะตรงนี้จะส่งผลทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นนะเมื่อคุณทำอะไรด้วยความใจเย็นกลับกลายเป็นว่าส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีเสน่ห์การวางเนื้อวางตัวดีขึ้นคุณจะดูมีวุฒิภาวะที่ดีมากยิ่งขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันจะต้องพึงระมัดระวังคือเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะดาววินาศมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระอย่างที่ได้บอกไปมันจะมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่บางทีมันอาจจะเป็นการจ่ายไปกับครอบครัวจ่ายไปกับด้านสุขภาพหรือใช้จ่ายส่วนตัวชาวลัคนาราศีกันอาจจะมีกิเลสมีความอยากได้อยากมีอยากได้ของขวัญเพื่อเป็นการตอบแทนให้กับตัวคุณเองนะคะหรือต้องการเงินเพื่อที่จะไปให้กับคนรักไปเปย์คนที่คุณรักไปให้กับใครก็ตามที่คุณเต็มใจจะให้ จนทำให้มันบานปลายนะคะอันนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังด้วย ช่วงนี้ไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันและไม่เหมาะที่จะไปเซ็นสัญญาค้ำประกันต่างๆเพราะว่า มันเสี่ยงดาวพระอาทิตย์ดาววินาศโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระและเป็นนิจมันมีโอกาสที่จะเสียผลประโยชน์ทางการเงิน มันมีเกณฑ์ที่คุณจะเสียรู้ใครบางคนเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ทางการเงิน หรือในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เป็นนิจเนี่ยตัวคุณอยากจะปฏิเสธแต่ไม่กล้าปฏิเสธ ก็เลยตกลงรับปากเขาไปเฉยเลยว่าจะช่วย มันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยความรู้สึกกับคำพูดหรือความรู้สึกกับการแสดงออกออกมาของคุณเนี่ยมันไม่ตรงกันตัวคุณเนี่ยไม่ได้อยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยเลยอยากจะปฏิเสธมากๆเลยแต่สุดท้ายปฏิเสธไม่ลง ก็ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือต้องช่วยเหลือคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวให้เขาหยิบยืมเงินสุดท้ายก็อาจจะถูกหลอกถูกเบี้ยวถูกโกงได้มันเป็นลักษณะนี้นะคะหรือบางทีเนี่ยคุณไม่ชอบเลยการทำงานลักษณะนี้แต่คุณก็ไม่กล้าแสดงความคิดความเห็นออกมาเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งผู้นำเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความเด็ดเดี่ยว แต่พอเป็นนิจเนี่ยคุณไม่ค่อยกล้าคิดไม่ค่อยกล้าตัดสินใจคุณจะระมัดระวังคำพูดระมัดระวังการคิดการตัดสินใจของคุณมากยิ่งขึ้น นะคะจนทำให้บางครั้งคุณรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองแต่อย่างที่สมัยได้บอกไปนะว่า สำหรับชาวกันบางคนมันก็ดูแล้วมีเสน่ห์ดีนะ คุณจะรู้จักวางเนื้อวางตัว นะคะ คุณจะรู้จักให้เกียรติคนอื่น คิดก่อนพูดมีความรอบคอบ ซึ่งมันจะส่งผลทำให้ตัวคุณนั้นดูดีขึ้น เพราะฉะนั้นพยายามปรับเอานะคะ เอาลักษณะของดาวพระอาทิตย์มาใช้ ให้เหมาะสมกับชีวิตของชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้ก็จะดีกว่า ชาวกันท่านใดมีเวลานะคะ ก็อยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานค่ะ โดยเฉพาะการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง อย่างเช่น การทำบุญกับคนตาบอดหรือเด็กตาบอด การถวายเทียนถวายหลอดไฟการเติมน้ำมันตะเกียงลักษณะนี้เป็นต้น จะช่วยส่งเสริมพลังให้กับดาวพระอาทิตย์ค่ะ เมื่อดาวพระอาทิตย์มีพลังตัวคุณเองก็จะได้รับสิ่งดีๆตามมาเช่นกัน ทั้งหมดทั้งมวลก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีกันทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ